เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำไอ้เครื่องตัววัดรอบเครื่องยนต์นะครับโดยเป็นของ BrainBee นะครับรุ่น MGT สามร้อย EVO นะครับหน้าตาก็จะมีปุ่มประมาณนี้ สำหรับอะแดปเตอร์ของมันนี่มีทั้งวัดอุณหภูมินะครับวัดที่แบตเตอรี่วัดที่ค่าการสั่นเดี๋ยววันนี้ผมจะลอง test การวัดโดยอ้างอิงค่าการสั่นนะครับหลักๆของมันก็คือเริ่มจากเปิด นะครับกดปุ่ม power ได้ยินเสียงไฟก็จะติดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เมนูของมันนะครับก็จะมีในส่วนของการ test test ก็คือไม่ว่าจะเสียงเรื่องอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่เมนูตรงนี้การเลื่อนเปลี่ยนเมนูก็ซ้ายขวา ตรงนี้ก็คือบอกให้เลือกว่าตอนนี้เป็นเครื่องยนต์หนึ่งสูบนะครับสองสูบสามสูบโดยการกดปุ่มอ่านะครับสองสูบสามสูบสี่สูบนะครับห้าสูบหกสูบไปถึงสิบสองสูบแล้วก็วนกลับมาหนึ่งสูบเดี๋ยวเราจะ test เจ้ารถคันนี้เป็นหนึ่งสูบนะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบกี่จังหวะนะครับตรงนี้เป็นสี่จังหวะถ้าเปลี่ยนก็คือกดอ่าสองจังหวะ สี่จังหวะนะครับอีกปุ่มหนึ่งก็คือเป็นปุ่มปรับเซตค่าของมันตัวนี้เราผู้ใช้ไม่จำเป็นนะครับ อ่ะเราเลื่อนมาที่ตรงนี้เพื่อที่จะพร้อมทดสอบเดี๋ยวเราจะลองใช้วิธีการทดสอบเป็นแบบค่าการสั่นสะเทือนอ่าเจ้าหน้าที่ลองสตาร์ทรถครับ สำหรับตัวนี้ผมจะลอง test ที่ปลายท่อไอเสียเลยเพราะว่ามันมีค่าการสั่นสะเทือนอยู่ อ่าหลังจากนั้นไปเสร็จ รอสัญญาณนะครับสัญญาณตัวนี้ก็จะรอ อ่าโอเคปล่อยคันเร่งเดินเบาเลยครับรอดูว่ารอบเดินเบาของรถคันนี้ใช้ รอบเครื่องยนต์เท่าไหร่ นะครับซึ่งค่าที่อ่านได้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ โอเคสำหรับการใช้งานคร่าวๆของสถานตรวจสภาพก็คือจะประมาณนี้แล้วก็นำค่าความเร็วรอบไปใช้งาน ขอบคุณครับ โอเค ต่อด้วยรถยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์สี่สูบตัวนี้สี่สูบนะครับเครื่องยนต์สี่จังหวะ อ่าการเริ่มเทสก็แค่นำเจ้าตัวหัวเนี่ยครับหัว copper เนี่ยไป แปะในตรงที่ได้รับความสั่นสะเทือนจากตัวรถยนต์เนี่ยผมจะแปะตรงนี้นะครับ อ่าตรงท่อนี้แล้วกัน รอสัญญาณสั่นไหวไหมเนี่ยตรงเนี้ย มาแล้วมาแล้ว โอเค ตรงนี้ก็คือรอบเดินเบาของเครื่องยนต์ที่ทำงานอยู่นะครับ อ่า การใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้เอง ขอบคุณครับ